ครับตอนนี้สวัสดีครับตอนนี้เราจะเตรียมตัวลงใต้นะครับด้วยรถกระบะกับกี่คนนะ สี่ห้า ห้าคนนะครับก็จะ
ไปไหนนะไปไหนนะ
ไป ไปไหนนะสุราษฎร์
สุราษฎร์นะครับเราจะ
อันนี้เป็นหนึ่งในสมาชิกของทีมเรานะครับที่อยู่บนกระบะ
เนื่องด้วยเพื่อนง่วงนอนนะฮะ
อ่าเพื่อนห้องนอน พร้อมกันหรือยังครับคุณทิวทัศน์
ครับพร้อมแล้วครับวันนี้
พร้อมแล้วก็ไปกันได้เลยครับผม
ครับผม โอเคครับไปละ
ไป ใกล้ถึงสุราษฎร์แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเข้ากระบี่กันแล้วนะครับ
เฮ้ยมันชื่ออะไรนะไอ้กบที่พักอ่ะ
เออ
จะลบไปเลย
เดี๋ยวจะไปรีวิวทริปเป็นที่พักที่
ดีว่า
ชื่ออะไรนะครับ ดีว่า
ไม่น่าใช่จำได้ว่ามีสามพยางค์ป่ะ
อ่าววีว่านะ
เออเออเออ
อันนี้เป็นแพ็กเกจอะไรนะ
อ่า
แพ็กเกจสามวันสองคืน ใช่ไหม
สามวันสองคืน
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงไปดูกันเลย <laughs> นี้เป็น เป็นแพ็กเกจที่เราจะไปเที่ยวนะครับช่วง low season นะครับเดือน ธันวาถึงเดือนมกราหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาท เดี๋ยวไปดูกันอากาศร้อนมากผมว่าลงน้ำได้สบายอยู่ละ มีอะไรมั่งเนี่ยอันนี้ที่พัก ขออ่านก่อนนะ ก็จะมี พาเที่ยวเกาะต่างๆ ทะเลแหวกเกาะไก่เกาะทับเกาะหม้อโอ้ยเกาะ นะฮะ ตามที่เห็นเลยครับ อ่ารวมดำน้ำด้วยอุปกรณ์ดำน้ำ snorkel เสื้อชูชีพอาหารกลางวันเอาง่ายๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะดีแค่ไหนนะครับกับอ่า ช่องอะไรดีกบ
ช่อง
Yahead <laughs> จะเข้าสู่กระบี่นะครับอันนี้มันเป็นเขาอะไรครับเนี่ยคุณกบ คุณกบว่าคุณคุณปะ ผมว่าคุณคุณนะ ก็
ไม่รู้อ่ะ แต่ว่า
ใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะครับ อ๋อวิวสวยมากนะครับโซนนี้
ก็สลับ สวยมาก
นี่
ใต้ทะเล
โอ้โห
เนี่ย
สุดยอด ผมก็ไม่รู้หรอกมีเขาอะไรบ้างแต่ว่าวิวสวยดีนะครับ
ไม่ถ่าย ไอ้สัส ไอ้เหี้ยถ่ายปุ๊บไอ้เหี้ยติดหน้าเขาไอ้สัตว์เอาเหี้ยกูยิ้มเลยกูดีครับ
คันนี้มันกวนตีน
ไอ้เหี้ยเขามองหน้ามึงนะร้อนเลย
ไม่กูถ่ายรูปอยู่เอาไอ้เหี้ยโทษครับ
โดนกระทืบแน่กบ
โอ้ย
กูยิ้มให้เขาอยู่
รถรถมาไอ้
ยิ้มไงกระทืบมึงอะ
ตามตามเหี้ยคันนี้ไปเลย
เออตามอยู่แล้วไอ้แค่คันนี้มันจี้ตูดไอ้สัตว์
เชี่ยมันดุจังวะไอ้เชี่ย
แม่กูจะถ่ายไอ้สัตว์ อ่า โอ้ยเสียวเว้ย เสียวเว้ย เอาละ
เนี่ยถ้าเปลี่ยนก็มีแล้วแบบ
เข็มขัดก็ไม่คาด
อะไรก็ได้
ไม่มีให้คาดนะ
นี่
ไม่ต้องง่วง
ถนนก็เฮี้ยเฮี้ย รู้สึกยังไง
นะ
มึงว่าสอนเหี้ยวะ
ถ้ามองว่าถนนเฮี้ยไหม
ก็ดีนะ กูว่าก็ดีอยู่นะ
กูว่ากูว่าอยากเหี้ยนะมึงมึงว่าไงวะ
คนขับว่าไง
ไอ้เหี้ยเบิร์ดที่ว่าโอเคมึงอ่ะมึงรู้สึก
คนขับว่าได้ได้โอเค
คนขับว่าได้กูก็ว่าได้
ว่าไง อ่า
ได้ก็เฮี้ยอะไรเลย
แอบแอบแย่นะ
แล้วแต่ช่วงแล้วกันนะ มันก็พอได้
แค่
มึงไม่เกินเลยอะวะ
ไม่ไม่ต้องเกินอะไรทั้งนั้น อัดไว้ก่อน
เราเน้นแบบเดียว
แห้งๆสด
ไม่ไม่มีเพลงไม่มีเพลง background ด้วยไอ้เหี้ย
ๆอยู่ไหนไม่รู้ อยู่ไหนก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้อยู่ไหน ตัดไปงั้นแหละครับ
รู้รู้แค่ว่าจะไปกระบี่ นะ เดี๋ยวถ่ายใหม่แล้วกันตรงนี้ก็ใกล้ภูเขาไงก็ถ่ายไว้กันแหละสวยๆเออแค่นี้กัน
ใน พวกมึงรู้จักกบพลัง แอล สิบห้า ป่าวะ นี่ ร้อยห้าสิบ ซีซี ซีรีส์ฟูลนะครับ
อ๋อ พันห้าร้อยซีซีอ่ะดิ
เออ แอล สิบห้า นะครับ หน้ารถไหมเนี่ย
อ่า ก็ตอนนี้เราก็มาถ่ายกันต่อเนี่ย
มีมีมีเหรอ
มันจะมี
นะโอเค สามสองหนึ่ง action
อ่ะสวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ถนน
โอเค
สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ เรากำลังจะไปตีกระบี่ที่กระบี่นะครับผม
อ้าว
อ้าวทางสวยมากทางสวยมากครับผม
ตีทำไมอ่ะ
พูดดังๆวะ
ทางสวยมากยี่นัดหืออื้อละ
เหรอ
เออกั้นทำไมวะเนี่ย
แบบอื้ออยู่นะ ปวดหัวด้วยไอ้เหี้ย
นั่นเรือ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราจะไปทำอะไรกันที่กระบี่
นี่แหละถ่ายอย่างนี้แหละ
แล้วก็มี ปึ๊บ
ไม่ต้องหรอกถ่ายอย่างนี้เลย
เดี๋ยว
ยาวๆเลย
เฮ้ย
ไปตัดเอา
โอ้
เหี้ยเมมเต็มไม่สัตว์เสียของไอ้เหี้ย
เหี้ย เหี้ยกบทุเรศไอ้เหี้ย
ไม่เต็ม มีเยอะ
เฮ้ย อ่ะ
ถ่ายไว้ก่อน
ทางเริ่มไม่สวยแล้วเดี๋ยวคัดไปก่อนก็ได้นะครับ
เฮ้ยโอเค ว่าโอเคนะ
โอเค
ไปก่อน
แล้วเจอกันครับ
อ่า โอเค
อื้อหือ นี่
ปั๊มไหม
ปั๊มไหม
สวยจัง ขวาใช่ไหม
เดี๋ยวยัง
โอ้ยโคตร
อืม Mountain อะไรอะ
ว่าเป็นวิวนะ
Mountain หืม
สวยอยู่
ช้า
สวยอยู่ ปอม
ในไอ้เหี้ยอยู่ แอล เอ ปะเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
ฟลอริดาดิเฮีย
เหี้ยฟลอริดาโอ้โหใช่เลยดูดิ สถาปัตยกรรมอือหือ
ใช่ไหมครับฟลอริดา
ทัดฟลอริดา อือหือ โหเชี่ยทะเลสวยว่ะ
ลงรถไปพูดได้อยู่สี่คำ
ว่า
กาลีอยู่ไหน กาบีอยู่ไหน
<laughs> เฮ้ยแต่เขาไม่เล่นกันวะ
น้ำขึ้นสูง
ไม่รู้เลย ไอ้นี่ไงเขาถอดเสื้อเล่น
แบบไหนนะ
ฮะ ตรงอย่างเดียว
อ๋อ
อินเดีย โนรีอินเดีย
เฮ้ยเฮ้ยป่า
กูรู้ที่อาหารเยอะจัดเลย
ซ้ายซ้าย
ไหนคนไหน
ไม่ใช่หมายถึงว่ามีรูปปั้นไอ้สัส
ในคนนี้ไอ้เหี้ยกบหืม
โอ้
ไอ้ไอ้กบเบรกเลยเหรอวะ
ก็ แม่งจะข้ามไม่ข้ามกูงงที่หายเลยสัส
ใจเย็น อือหือ อ๋อ มันอัดคลิปเปลี่ยนเลนอัตโนมัติได้เลยใช่ไหม
เออใช่ใช่เปลี่ยนตอนนั้น
เชี่ยตรงนี้โซนอาหารแบบ เยอะมาก แต่ไม่รู้ราคาแม่ง ขูดรีดเลยวะ
เออ แม่งฝรั่ง
อันนี้คือทะเลที่ครับมัน
ใช่ ใช่ที่พัก
ตก ฝั่งนี้ มองแล้วนะ
พร้อมเลยนะ
ผมลงแล้ว
อ๋อ แป๊บหนึ่ง ยังไม่ถึงดิ
เท่าไหร่
สวัสดีครับ อ่า ตอนนี้เรามาถึงที่พักกันแล้วนะครับ ใช่ไหมครับคุณกบ
อะไรครับ
เรามาถึงที่พักเช็คอิน เราออกจากระยองกี่โมงครับ
โอ้ตั้งแต่เมื่อคืน
เราออก ตีหนึ่งนะครับ เรามาถึง โรงแรมกระบี่
เอานางวีว่า
อ่าวนางวีว่านะครับ กี่โมง บ่ายสองครึ่งนะครับ ก็ร่วมระยะเวลาเดินทางทั้งหมด โอ้ สิบสามชั่วโมงหน่อยๆนะครับ ก็ easy easy ครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่เลอนาวิวรีสอร์ทนะครับผม เราอยู่กันที่เลอนาวิวนะครับ
เดี๋ยวเราทำที่อะไร
เดินเอาอยู่
ที่เราไม่หลุดพ้น
หลอนหนักอะไรอยู่
สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดอะไรวะ หาด หาดอะไรก็ไม่รู้ เลียบ เลียบถนนของกระบี่นะครับ มาชมพระอาทิตย์ตกยามเย็นนะครับ โอ้โห ชิวๆ
นี่
เป็นยังไงบ้างครับคุณนัทบรรยากาศ
นี่จะหกโมง
บรรยากาศก็ก็ดีฮะแต่ก็ไม่ชินกับจากที่เคยมาเท่าไหร่เป็นครั้งแรกที่มาอันดามันครับ
อ่า อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของพวกผมหรือเปล่า คุณทิวทัศน์เคยมาหรือยังครับ
มาแล้วครับ
หลายรอบแล้วเนาะ จน
หลายหลายแล้วครับ แต่ว่า เดี๋ยววันนี้ก็ค่อนข้างน้ำน้ำค่อนข้างลงนะครับ แล้วก็ วิวก็ค่อนข้างเห็นชัด
สวยสวยนะครับ
ปกติคนไม่เยอะนะครับช่วงนี้คนเยอะมากเลยแต่ใช่ครับ
เยอะมากนะครับ ส่วนตัว
น้ำน้ำก็ใสนะ
ใสอยู่นะ
เดินเดินไปกลางทะเล
ไม่ใส่ตรงไหนเอาปากกามาวงเลยนะครับ ใช่ไหมครับคุณกบ
อืมก็ ค่อนข้างดีวันนี้
ดี
มาทะเล
มาสูดอากาศชิวๆ
คนก็ค่อนข้างเยอะมาก
เดี๋ยวจะถ่าย
ได้
บรรยากาศให้ดูนะครับ อันนี้มาช่วง low season ใช่ไหม ช่วงอะไรอะไรก็ถูก ช่วงมกราหน้าหนาวแต่โคตรร้อน ถือว่ามาคุ้ม บรรยากาศนะครับ
โมงแล้ว
จะหกโมงแล้ว โอ้ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมหาดนะครับผม ฮะ ไอ้เหี้ยโคลนเดสัตว์ ใช่ไหม
ก็เหมือนจะมีเปลือกหอย
เป็นตะกอนที่พัดขึ้นมาชายฝั่ง
น่าจะนาน แบบไม่ต้องแสดงผล อะไร
ตอนนี้ผมอยู่กับทิวทัศน์นะครับ เดี๋ยวทิวทัศน์จะพาชมสไปเดอร์แมนนะครับ สไปเดอร์แมนภาคต่อต่อยตอนะครับหันหลังครับผม
นี่นะครับด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ออกโตพุสนะครับ
เออ นะครับ
ตัวร้ายตัวร้ายตัวแรก